งวดต่อไปนะครับ หนึ่ง มกราคม เอ็กซ์ หก หนึ่ง มกราคม เอ็กซ์ เจ็ด หนึ่ง มกราคม เอ็กซ์ แปด หนึ่ง มกราคม เอ็กซ์ เก้า และ หนึ่ง มกราคม ปี เอ็กซ์ สิบ นะครับ ช่องดอกเบี้ยจ่ายนะครับ ก็คือการนำ สอง ล้านนะครับ คูณอัตราดอกเบี้ยของหุ้นกู้ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะได้เท่ากับ สองแสน บาทเท่ากันทุกงวดด้วยนะครับ สำหรับช่องดอกเบี้ยที่แท้จริงนะครับ ในงวดในวันที่ หนึ่ง มกราคม เอ็กซ์ หก วิธีการทำของเราก็คือ เราจะนำราคาตามบัญชีนะครับ คงเหลืออยู่นะครับ ไปคูณด้วยดอกเบี้ยที่แท้จริง ซึ่งเราคำนวณกันแล้วว่าดอกเบี้ยที่แท้จริงของโจทย์ข้อนี้คือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่องวดนะครับ เมื่อเรานำไปคูณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้เป็นดอกเบี้ยที่แท้จริงนะครับ เท่ากับ สองแสนสองหมื่นสองพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดสองศูนย์ นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะเขียนเป็นปากกาหมึกแดงให้ดูนะครับว่าตัวเลขนี้มาจากไหนนะครับ มาจาก การนำ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ นะครับ คูณด้วย สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ดอกเบี้ยแท้จริงมานะครับ และเราก็จะนำดอกเบี้ยที่แท้จริงไปลบกับดอกเบี้ยจ่าย ผลต่างก็คือส่วนลดที่เราจะต้องตัดจ่ายนะครับ จะได้เท่ากับ สองหมื่นสองพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดสองศูนย์ นะครับ และราคาตามบัญชีก็คือการนำราคาคงเหลือนะครับ ไปบวกกับส่วนลดนะครับ จะได้เท่ากับ หนึ่งล้านแปดแสน เจ็ดหมื่นแปดพัน สี่ร้อยห้าสิบเอ็ดจุดสองศูนย์ นะครับ ต่อไปนะครับ ช่องดอกเบี้ยแท้จริงในปี เอ็กซ์ เจ็ด ก็ทำเหมือนกับปี เอ็กซ์ หก นะครับ ก็คือการนำราคาตามบัญชีนะครับ ที่เหลืออยู่ก็คือ หนึ่งล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน สี่ร้อยห้าสิบเอ็ดจุดสองศูนย์ นะครับ คูณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะได้เป็นดอกเบี้ยที่แท้จริงในปี เอ็กซ์ เจ็ด นะครับ เท่ากับ สองแสนสองหมื่นห้าพันสี่ร้อยสิบสี่จุดหนึ่งสี่ นะครับ และนำมาลบกันนะครับ จะได้เป็นส่วนลดนะครับ เท่ากับ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยสิบสี่จุดหนึ่งสี่ นะครับ ราคาตามบัญชีก็คือการนำยอดคงเหลือนะครับ บวกกับส่วนลด จะได้เท่ากับ หนึ่งล้าน เก้าแสน สามพัน แปดร้อยหกสิบห้าจุดสามสี่ นะครับ ต่อไปนะครับปี เอ็กซ์ แปด นำราคาตามบัญชีนะครับที่เหลืออยู่ก็คือ หนึ่งล้านเก้าแสน สามพันแปดร้อยหกสิบห้าจุดสามสี่ นะครับ คูณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะได้เป็น ดอกเบี้ยที่แท้จริงนะครับ เท่ากับ สองแสนสองหมื่นแปดพัน สี่ร้อยหกสิบสามจุดแปดสี่ ครับ และลบกันก็ได้ส่วนลดนะครับ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยหกสิบสามจุดแปดสี่ ครับ นำราคาตามบัญชีบวกกับส่วนลดในงวดนี้นะครับ จะมีราคาตามบัญชีคงเหลือเท่ากับ หนึ่งล้านเก้าแสนสามหมื่นสองพัน สามร้อยยี่สิบเก้า จุดหนึ่งแปด นะครับ ต่อไปนะครับในปี เอ็กซ์ เก้า เราก็หาดอกเบี้ยที่แท้จริง ก็นำราคาตามบัญชีที่เหลืออยู่นะครับ ก็คือ หนึ่งล้านเก้าแสนสามหมื่นสองพันสามร้อยยี่สิบเก้า คูณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะได้ดอกเบี้ยที่แท้จริงนะครับ ในปี เอ็กซ์ เก้า เท่ากับ สองแสนสามหมื่นหนึ่งพัน แปดร้อยเจ็ดสิบเก้า จุดห้าศูนย์ ลบกันนะครับ ผลต่างคือ สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดห้าศูนย์ และ นำไปบวกกับราคาตามบัญชีนะครับ จะมีราคาตามบัญชีคงเหลือเท่ากับ หนึ่งล้านเก้าแสน หกหมื่นสี่พัน สองร้อยแปด จุดหกแปด ในงวดสุดท้ายนะครับ ผมก็จะทำอย่างนี้นะครับ นำสองล้านซึ่งเป็นราคาเมื่อครบกำหนดนะครับ ลบกับราคาตามบัญชีคงเหลือนะครับ ก็คือ หนึ่งล้านเก้าแสนหกหมื่นสี่พัน สองร้อยแปดจุดหกแปด นะครับ ก็จะได้เป็นผลต่าง ซึ่งผลต่างนี้ก็คือส่วนลดนะครับ จะได้เท่ากับ สามหมื่นห้าพัน เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดสามสอง นะครับ และราคาตามบัญชีหรือราคาที่ครบกำหนดก็คือ สองล้านนั่นเอง ส่วนดอกเบี้ยที่แท้จริงเราจะเห็นว่ามันสูงกว่าดอกเบี้ยจ่ายด้วยยอดส่วนลด ดังนั้นดอกเบี้ยที่แท้จริงในงวดสุดท้ายก็คือการนำ สองแสน ไปบวกส่วนลดนะครับ ก็จะได้เท่ากับ สองแสนสามหมื่นห้าพัน เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดสามสอง นะครับ นี่คือตารางแสดงการตัดส่วนลดนะครับ ตามวิธี อัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงนะครับ